สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ Smart Deer จะพาคุณมาพบกับภัยพิบัติทั่วโลกเมื่อธรรมชาติทวงคืน ลาวาร้อนไหลทะลักลงจากภูเขาไฟลาปามา ลาวาร้อนแดงได้ระเบิดขึ้นในอากาศสูงจากภูเขาไฟลาปามา ในขณะที่การปะทุรวมตัวหลายชั่วโมง สื่อท้องถิ่นรายงานว่าด้านเหนือของภูเขาไฟเกิดการถล่มขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ ส่งผลทำให้ลาวาไหลเร็วขึ้น และก่อให้เกิดกระแสลาวาใหม่คุกคามเมืองใกล้เคียงหลายแห่ง ลาวาร้อนหลั่งไหลออกมาเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนในช่วงไม่กี่นาทีที่ผ่านมา ภูเขาไฟส่งเสียงดังและลาวาก็ระเบิดจากปล่องภูเขาไฟ ภูเขาไฟกุมเบวีฮาได้ทำลายอาคารมากกว่า เก้าร้อย แห่ง เร่งอพยพผู้คนประมาณ หกพัน คนออกจากบ้านเรือนบนเกาะลาปามา จากประชากรประมาณ แปดหมื่นสามพัน คนที่อาศัยอยู่บนเกาะ และนี่คือบททดสอบความอดทนของผู้ที่อยู่อาศัยบนเกาะลาปามา เพราะไม่มีใครรู้ว่าการปะทุของภูเขาไฟนั้นจะสิ้นสุดลงเมื่อใด เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปดีๆจากช่อง Smart Deer ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม และชมคลิปอื่นๆของเราด้วยนะครับ